ถ้าเมื่อก่อนแรกๆก็จะแบบก็เขินอายนิดนึงก็แบบอุ๊ยเพื่อนทำงานดีเพื่อนทำงานห้างเพื่อนทำออฟฟิศหมดแต่เดี๋ยวนี้คือแบบตื่นเช้าสดใสมากออกมาทำงานชื่อภัทรมน โตเจริญค่ะอายุ ยี่สิบหก ปีทำงานเป็นลูกจ้างกรุงเทพมหานครค่ะอยู่ที่สำนักงานเขตจอมทอง
หน้าที่ของเราที่ตั้งแต่ทำงานนี้มาเลยมีอะไรบ้างหลักๆคือกวาดแล้ว
หลักๆก็คือกวาดถนนล้างถนนถ้าฝนตกก็ดูตามท่ออย่าให้มีขยะอุดอย่าให้มีให้น้ำมันไหลลงท่อไม่ให้น้ำท่วม
เราเริ่มงานกี่โมงนะ
ตีห้าค่ะ
ถึง
บ่ายโมงทำมาประมาณห้าปีค่ะพ่อแม่แล้วก็ละแวกครอบครัวก็คือทำงานเขตมาตั้งแต่แบบหนูยังเด็กๆเมื่อก่อนหนูขายของทำงานห้างขายชาไข่มุกร้านไปไม่ได้เขาก็ต้องปิดพอเขตเปิดรับสมัครก็คือให้สมัครเข้าเขตแต่เข้ายากอยู่นะรอประมาณสี่ปีอะหนูสมัครสองรอบ
พอสวิตช์เปลี่ยนมาเป็นแบบงานเขตปุ๊บมันต่างจากงานเดิมที่เคยทำ
ก็ต่างนะพี่อย่างเราไม่ต้องมานั่งซีเรียสว่าวันนี้เราจะขายได้ไหมอันนี้ก็คือแบบเรารับผิดชอบตรงนี้เสร็จก็คือจบถ้าเมื่อก่อนแรกๆก็จะแบบก็เขินอายเด็กนิดนึงว่าแบบอุ๊ยเพื่อนทำงานดีเพื่อนทำงานห้างเพื่อนทำออฟฟิศหมดถ้าเอาความคิดหนูนะพี่ออฟฟิศก็คือกระเป๋าต้องใหม่เสื้อผ้าต้องใหม่แต่งตัวต้องใหม่แต่อันนี้คืออยู่ฟอร์มนี้เราเน้นหน้าอย่างเดียวแค่นั้นต้องไปแบบกระโปรงใหม่เสื้อใหม่รองเท้าใหม่เราไม่ต้องแค่ถุงผ้าธรรมดา
แสดงว่าตอนเราทำงานแบบต้องขึ้นห้างต้องอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเหนื่อยกับการแต่งตัว
โอ้ใช่ ใช่ต้องแต่งตัวต้องแบบวันนี้ใส่ชุดอะไรใส่ชุดซ้ำก็ไม่ได้ต้องซื้อมาใส่ครั้งนึงก็ต้องขายออกไปแบบเป็นมือสองอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ใส่ซ้ำ
ยุ่งยากไหมชีวิตตอนนั้น
ใช่ แล้วอันนี้ก็คือแบบกลับจากนี้ไปอาบน้ำใส่ชุดนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอเช้ามาก็ใส่ชุดทำงาน
แสดงว่าเสื้อผ้าเราน้อยลงกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
เหมือนเหมือนใช้ชีวิตปกติแต่เหนื่อยเหนื่อยน้อยลงเพราะว่าไม่ต้องแบบไม่ต้อง
ใส่ชุดปกติ ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปแต่งตัวใช่มันไม่ต้องแข่งกับใครเลยนะ
เวลาเราไปข้างนอกเวลาเราเห็นแบบถนนมันไม่สะอาดไม่เรียบร้อยเราขัดใจไหมแบบอืม
มัน มันก็มีนะพี่แบบบางทีก็ขวดน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ถ้าเก็บทิ้งได้หนูก็เก็บทิ้งนะแต่หนูไม่เคยทิ้งขยะแบบลงพื้นเพราะเรารู้ไง
อ่า พอเราเป็นคนทำเราก็เห็นความสำคัญของแบบพื้น่ที่
ใช บางทีอย่างเงี้ยกินเสร็จแล้วทิ้งลงพื้นมันก็จะกวาดง่ายนะแต่ถ้าเกิดกินเสร็จแล้วไปยัดเสาไฟฟ้ายัดตามรูเลยอย่างเงี้ยคือเราต้องไปแคะไปไปหยิบออกมาอย่างเงี้ยมันดูลำบาก
น้องโบคนอื่นอ่ะมองงานในอีกแบบนึงถ้าเกิดว่ากันตรงๆง่ายๆก็คือค่อยมีเกียรติอ่ะดูแคลนดูดูถูกบ้างไม่ค่อยมีเกียรติบ้างหรือไม่เห็นความสำคัญในฐานะที่เราทำงานอยู่นี้เรารู้สึกดีกับมันอ่ะ
มันทุกอาชีพมันก็มีค่านะถ้าไม่ถ้าไม่มีพวกหนูคอยแบบว่าเจ้าหน้าที่เก็บรักษาความสะอาดมันก็ดูบ้านเมืองก็จะดูมันไม่ค่อยสะอาดนะ
เราภูมิใจในงานเรา
ที่สุด ที่สุด
ที่สุด
ใช่ เดี๋ยวแต่ก่อนถ้าแรกๆก็จะแบบไม่อยากทำงานอะแต่เดี๋ยวนี้คือแบบตื่นเช้าสดใสมากออกมาทำงาน ค่ะ
ทั้งๆที่ต้องตื่นเช้ามาก
เช้ามากเช้ามากจริง
มันมีความสุขตรงไหนเวลาเราได้ออกมาแบบทำงาน
ก็เจอคนเยอะได้เล่นกับเพื่อนร่วมงาน
แสดงว่าตอนนี้ทำงานก็ไม่ได้เครียดอะไร
ไม่
จะทำแบบไปสี่ห้าสิบเหมือนป้าป้าแม่แม่เขาไหม
ใช่ไปหนูว่าหนูไปนะ
ไป
ยันปลดเกษียณเลยนะ ค่ะ
มีความสุขกับมันดีแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าทำไปจนสี่ห้าสิบก็จะเป็นป้าโบสี่ห้าสิบที่หน้าแน่นอยู่
ใช่อุ้ย <laughs>
เด็กก็จะมาแบบปัดหน้าแข่งกับเรา
ใช่ต้องแต่งหน้านี่หนูยังบอกเพื่อนเพื่อนหนูเลยแต่งหน้าสิแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้านะเป๊ะเป้าหมายเราไม่ได้รวยเป้าหมายเราคือสวยรวยมันรวยอยู่แล้วอนาคตข้างหน้าอันเนี้ยเป็นจริง
ก็ต้องปัดแข่งกับเด็ก ใครๆก็อยากรวยแต่มันไม่ได้รวยตอนนี้แต่สวยสวยได้เลย
ใช่ สวยได้เลย
ฉะนั้นหน้าแน่นไว้ก่อน
แน่ต้องแน่นไว้ก่อนนะ
<chuckles>